นี่ครับผมมิกนะครับจากช่อง DTCH ครับกับเกม Black Clover นะครับหรือ Black Clover M ของเรานะครับเนาะก็เป็นเกมเปิดใหม่ที่ทำการเปิดมาประมาณ แปด วันแล้วครับเนาะวันนี้ผมก็จะทำการรีวิว ไอ ดี ของผมครับหลังจากที่เล่นประมาณ แปด วันตามจริงผมจะทำคลิปประมาณ เจ็ด วันตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่ามันเพิ่งจะมาลงตัวของการทำ auto ทีมต่างๆนะครับนะผมก็จะมาพูดถึงว่าเออทีมผมประมาณไหนแล้วแล้วก็อ่าจัดทีมอะไรประมาณนะครับเนาะก็ โอเค ผมขอมาอัปเดตตัวละครนิดนึงว่าอ่า ไอ ดี ผมมีอะไรบ้างนะครับเนาะหลักๆเนี่ยก็เหมือนทุกคนที่มีก็ครับก็คือมียามีนะครับโลตัสนะครับเนาะ
おい小僧、出番だ。おじさんも娘が三。
ชามี่อ่าประมาณนี้แอตตาครับสุ่มได้นะก็คือปกติอยู่แล้ว แล้วก็มี
治療は私に任せてください。
อ่ามิโมซานะครับ ไอ ดี ไอ ดี หนึ่งของผมก็ดีตรงที่ได้วิลอ่าวิลเลียมมานะครับเนาะก็แต่ยังไม่ได้ใช้อะไรเนาะแล้วก็ตัวละครจีปัฏฐาครับที่ได้มาเนาะก็คือตอนนี้ยังไม่ได้ปั้นนะครับเนาะ
私が仕切らせてもらうよ。
ซึ่ง ไอ ดี ของผมเนี่ยข้อเสียคืออย่างที่คุณเห็นก็คือการที่ไม่มีแท้งอย่างเจ้ามัชอยู่ในทีมนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้ทีมผมผมเนี่ยค่อนข้างขาดตัวละครที่มันเป็นแท้งจ๋าๆเลยนะครับเนาะก็เลยอาจจะทำให้แบบ
弱い者は排除す。
อืม แปลกๆแล้วกันนะครับเนาะในจุดนี้
それだけだ。
ซึ่งไอจุดเนี้ยมันทำให้จุด ไอ ดี ของผมอะมันเป็นจุดแบบด่างพร้อยหรือว่าจุดที่มันแบบโอ้ผมก็รู้สึกแบบไม่มีกระจิตกระใจในการทำเลยแต่สุดท้ายสุดท้ายเนี่ยเกมเนี่ยมันก็ทำมาเพื่อให้เราผ่านด่านหรือง่ายๆคือเล่นเกมให้มีความสุขก็พอจุดประสงค์อันนี้ของผมก็คือการที่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ไปหาตัวละครทดแทนมาได้คือผมไปปั้นเซเก้มา
おい小僧、出番だ。この俺様がいれば全て解決。
ซึ่งไอละครเซเก้เนี่ยคือถามว่ามันดีอะไรขนาดนั้นไหมเดี๋ยวคนมีคนมาถามอีกทำไมพี่ไม่ใช้โซแทนล่ะครับถ้าไม่มี มัช คำถามคือมันมีไหมครับเนี่ยเอาทุกคนดู มันก็ไม่มีให้ผมคือมันดวงผมมันไม่ดีมากๆเลยคือแบบเปิดมาครบสองร้อย สองร้อยครั้งอะคือประมาณหนึ่งโลก็คือประมาณการันตีรอบหนึ่งแล้วอะมันไม่มีทางมัชไอมันไม่ว่าเท่าไหร่ครับไม่มีโซด้วยนั่นแหละคือปัญหา ผมเลยก็ทำการวิเคราะห์แล้วก็นั่งสอบถามพี่ๆยูทูบเบอร์ท่านอื่นแล้วก็บวกกับนั่งอ่าน skill แต่ละตัวละครซึ่ง หนึ่งในนั้นไม่มีเซเก้ตัวเดียวครับที่มันสามารถปั้นแทงได้พอจะพอจะแบบมันเป็นแทงได้เลยเอาง่ายๆจาก skill ที่เราดูๆกันแล้วก็คือโอเคมันไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อต้านทานความเสียหายตีมาธรรมดาครับอ่าอันนี้เป็นการ skill สองตีเต๋อยุยุนะครับผมมันก็มีแค่ skill เนี่ยที่มันพอจะแบบทดแทนในจุดของอ่ามัชได้อยู่นิดนึงหรือตัวละครอย่างโซนะผมก็จำไม่ได้ว่าโซมันมียั่วยุไหมซึ่ง skill เนี่ยมันก็คือตีแล้วก็ตียั่วยุก็ให้ศัตรูฝั่งตรงข้ามมาตีแต่ตัวละครเซเก้ตัวละครเดียวนะอะไรประมาณนี้ส่วนตัวละครอื่นๆนะครับหลักๆก็คือเป็นยามิอ่ะที่เอาไว้
おい小僧、
damage
出番だ。
โลตัสนะครับเนาะก็เป็นตัวละครที่เป็นตัวละครอ่ากึ่ง
おじさんも娘が三人いてね。
debuff นะครับมันไม่กึ่งดิมันตัวละคร debuff เลยแล้วก็ชามี่ครับ healer ของประจำทีมของผมนะครับผม โอเค เรื่องทีมคงประมาณนี้ก็คือหัวข้อหลักๆของผมคือการ การที่เราเล่นโดยไม่มีแท้งในทีมเราเนี่ยจะเป็นยังไงก็คงประมาณนี้แหละครับ ส่วนในเรื่องของการอะไรฟาร์มต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูในทีมให้นะครับอันนี้เพิ่งไปฟาร์มของเสร็จเนาะ เดี๋ยวพาไปดู โอเค คือยังดีนะครับว่ามันผ่านในเรื่องหมดแล้วครับเพราะโดยการใช้ของเพื่อนๆนะครับเนาะอันนี้ผมฟัง อี เอ พี พอดีจะทำทีมแดงต่อนะครับเนาะ โอเคเราเรามาจุดของลานเจียนนะครับฟาร์มสิบห้าเรียบร้อย auto เรียบร้อยหมดแล้วครับเนาะรูปแบบทีมก็อย่างที่ผมบอกประมาณนี้เลยคือหลักๆก็คือมี damage debuff tank heal นะครับ ส่วนการตั้งค่าครับมันก็จะเหมือนแบบ step by เหมือนทุกคนที่มีครับยกเว้นเจ้าเซเก้ที่ทุกคนถามว่าออก skill ไหนก็คือออก skill นี้นะ skill สองเพราะว่ามันมีอ่ายูยูนะครับเนาะก็คือ ก็คือยูยูนะครับที่มันเน้นให้ตัวละครอื่นมาตีเราอย่างเดียว ส่วนสิ่งสำคัญต่อไปคือเรื่องของตัวละครคือเป็นอุปกรณ์แล้วกัน
おい小僧、
เซตในการจัดอุปกรณ์ของผมเนี่ยคือถ้าทุกคนไม่ซีเรียสของการจัดหรือถ้าแนะนำจริงอย่างของผมเนี่ยก็คือเราจะเน้นแค่การใส่อุปกรณ์ที่เป็นแค่ค่าออฟหลักอย่างเดียวออฟหลักคืออะไรคือออฟบนที่มันมีให้ครับคือเป็น
出番だ。
เอ ที เค นะครับเนี่ยประมาณนี้เลย ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยก็มี status ที่ไม่เหมือนกันหรือว่าตัวละครนั้นควรจะใส่ของอะไรครับหลักๆเนี่ยถ้าเราไม่รู้จะดูอะไรแนะนำให้มาดูค่า status ตรงจุดนี้ครับเรามองจุดมุมมองว่าอันไหนมันมากสุดก็ใส่นั้นไปไม่ใช่เลือดนะครับเราเน้นแค่ damage แค่สองอย่างคือเป็น เอ ที เค กับ เอ็ม ที เค นะครับเนาะอย่างตัวละครยามิเนี่ยเป็นตัวละครอ่าเป็น เอ ที เค นะครับคือเป็นตัวละครตีกายภาพอะไรแบบนะครับก็คือเน้นใส่เป็น เอ ที เค นะครับออฟล่างเนี่ยได้อะไรไม่เป็นอะไรครับอันนี้มันก็แอบสวยนะแต่ว่าถ้ามันเป็นอันนี้เป็น เอ็ม ที เค ก็จะดีกว่านี้เนาะแต่ว่ายามีมันก็ตีติดเวทได้ก็นิดนึงก็ยังดีนะครับเนาะอ่ะมี แอล อาร์ หลุดไปนิดนึงอืม ไม่ได้ปั้นต่อครับพอดีหินหมด <laughs> หินหมดจริงๆเนี่ยเรียบร้อยหินหมดแล้วเดี๋ยวค่อยไปครับที่หลังนะครับเนาะเนี่ยประมาณในอุปกรณ์ผม ส่วนไอช่องเนี้ยมันก็พอใส่ได้อยู่นะมันเป็นอ่าช่องละสี่ครับสี่สี่สี่หกพอดีนะครับ เฮ้ยเออสี่สี่หกถูกแล้วเออสี่สี่หกพอดี แต่จริงก็ใส่เป็นช่องละสี่สี่เป็นสองก็ได้นะครับเนาะคือแนะนำให้ใส่อุปกรณ์ประเภทนี้ครับเนาะหรือถ้าเอาให้ดีหน่อยก็คือใส่ไงได้ขอมันติดออฟเป็นอ่าใส่สองชิ้นให้มันติดค่า status ของอ่า item เซตนั้นมานะครับเนาะอย่างผมเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันได้อ่าโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับทั้งเวททั้งกายนะครับแล้วก็อันนี้เหมือนกันทั้งเวททั้งกายครับแต่เป็นค่าบวกหลัง อ่าข้อจุดอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำคือการที่เราดูค่า status ข้างหลังเนี่ยหรือว่าออฟรองเนี่ยแนะนำว่าถ้าเป็นพ่วงเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะดีกว่าพ่วงที่ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ อย่างสังเกตประมาณนี้ได้ครับเป็น M Attack เนี่ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันจะดีกว่าเป็น M Attack เอ้ย เอ่อ M Attack ตัวละ M Attack หนึ่งร้อยครับมันจะดีกว่าค่าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วครับเนาะประมาณนี้อืมคือเน้นใส่ของอย่างที่ผมบอกเน้นของเป็นออฟรองหลักนะครับเนาะ โอเคอีกตัวละครหนึ่งครับเดี๋ยวผมไล่ไปเรื่อยๆนะ อ่าเป็นเจ้าโลตัสนะครับ อันนี้ก็เน้นเป็น เอ็ม ที เค นะครับเนาะอืมแต่ว่าโลตัสพิเศษอย่างหนึ่งก็คือครับเหมือนยามีคือแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะมีเซตที่ประจำแต่ละละครนะควรจะมีอย่างยามีมี Attack ใช่ไหมครับ ส่วนโลตัสเนี่ยแนะนำว่าเปิดก่อนยิ่งดีครับ แต่ว่าถ้าเปิดใน พี วี พี ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเนาะ <laughs> ใครๆก็รู้กันนะครับ เปิดคือกลายว่า พี วี พี เนี่ยถ้าใครเล่นหลังอ่า speed ใครตามหลังสุดอาจจะดีกว่าครับเนาะตอนนี้อ่าอันนี้เราใส่ speed สองนิดนึงครับเป็นค่าอ่ามันเป็นดาวนะถ้ามันไม่ใช่ดาวเนี่ยมันก็จะได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะได้เปอร์เซ็นต์ในการความเร็วที่น้อยลงมานะครับเนาะ นี่อ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์หนึ่ง turn อันนี้มันเป็นประมาณเอ่อห้าเปอร์เซ็นต์ในสอง turn แรกนะครับเนาะก็โอเคเร็วกว่านิดนึงนิดนึงจริงๆโลตัสนะครับก็เป็น เอ็ม ที เค ครับทั้งหมดเลย อืมอ้าวไปถอดออกอีก <laughs> หาสักครู่นะครับ อืม โอเคนี่ ใส่ไปก่อนนะครับเนาะก็ เอ็ม ที เค มากสุดเลยบวกไป สามพัน นะครับ ตัวละครต่อไปครับก็เป็นเจ้าชามี่นะครับหรือน้องชามี่ของเรานั่นเองชามี่ครับเป็นตัวละครอ่า เอช พี หรือว่าตัวละคร heal ครับเอาตรงๆก็คือมันน้องเนี่ยคือถ้าใครไม่รู้ใส่อะไรก็คือ น้องเป็นตัวละครที่ heal ตามความแรงของค่าเวทนะครับหรือเป็นค่าของ เอ็ม ที เค นะครับน้องนะครับผม อืม นี่ประมาณนี้เลย skill หนึ่งก็ตีธรรมดาก็ฟื้นฟูนะครับเนาะ skill สองก็คือเป็นตัวละครที่ heal เต็มถังนะครับ อืมวัดกันได้เลยครับว่าใคร heal แรงกว่าอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนอีกตัวละครนะครับ The best ของทีมผมนะครับหรือว่า main หลักของผมก็คือเจ้าเซเก้นะครับ <laughs> เซเก้ครับก็คือตัวละครแทงทุกตัวครับเน้นใส่เป็นค่าของ Defense นะครับแล้วก็คือ ดี เอ็ม อี นะครับเอ่อ ดี เอ็ม ดี อี เอฟ นะครับผมขออภัยผู้ผิด ประมาณนี้เลย ซึ่งของตัวละคร Defense เนี่ยหรือตัวละครแทงผมแนะนำว่าให้หาออฟหลักเนี่ยติดพ่วงเป็นคือออฟรองอ่ะหรือว่าเซตมันของมันคือติดเซตของมันเป็นค่าของมันด้วยครับอันนี้ยังดีผมใส่เป็น เอ่อเป็นป้องกันติดดาวครับมันก็เลยบวกเพิ่มอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์นะก็โอเคยิ่งดีขึ้นเลย บวกอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยแต่ว่าใส่ครบสี่เซตเนี่ยก็ดีหน่อยครับเนาะมันบวกสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็เสริมกำลังอีกแปดเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะก็คงประมาณนี้เลย นี่ defense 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 ได้ แอล อาร์ ไปด้วยชิ้นหนึ่งก็ยังดีครับคือ แอล อาร์ ตอนนี้ได้มาก็ใส่กับทุกตัวละครแล้วเนาะ อ่าประมาณนี้ส่วนอีกนิดนึงผมลืมอธิบายเรื่องของ skill เนาะ skill เนี่ยถ้าแนะนำจริงก็เน้นหลักๆก็คืออย่างที่ผมบอกถ้าเป็นยามีก็เป็นสองกับสามเนาะเอ่อสองกับพิเศษแล้วกันอ่ะพวกนี้ดีกว่า ตอนนี้อัพไป ส่วนโลตัสเนี่ยมันแล้วแต่แล้วแต่บุคคลจริงๆเนาะบางคนก็จะอัพ skill เป็นอันนี้ไปเลยครับ ulti เนาะเพื่อแบบว่าอ่า อืมเพิ่มมันก็คือตามจริงยามีมันไม่ใช่ตัวละคร damage จ๋าขนาดนั้นมันเป็นแค่ตัวละคร debuff นะครับเนาะมันก็จะดีกว่าถ้าเราแบบเน้นอะไรสักอย่างอย่าง skill หนึ่งมันดีครับมันลดความคล่องครับของตัวละอ่าตัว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 ละครนะครับคือเหมือนโอกาส ผมไม่จำเป็นคือลดความเร็วหรือว่าลดอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ติด debuff ลดความคล่องตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับศัตรูถ้าเป็นเวลห้าก็อัตราเปิดใช้งานความตัวบวกอีกห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ อืมก็แล้วแต่ครับเขาจะอัพหนึ่งหรืออัพพิเศษได้นะครับผม ส่วนชามี่นะครับ ก็ได้ทั้งสอง way นะครับ ก็คือเป็น skill หนึ่ง skill สองก็ได้ ถ้า skill หนึ่งก็จะดีอ่ะ skill สองได้ดีหน่อยคือในกรณีที่ทีมเราเนี่ยมันเหลือเลือดครึ่งข้อเดียวเนี่ย ถ้าเรา skill สองชามี่ได้ไงได้ใช้อยู่แล้วใช่ไหมมันก็สามารถเราจะวัดได้เลยว่าถ้ามัน <laughs> มันเต็มถังได้อะคือมันข้อหนึ่งมันมันฮิวทีนึงประมาณ สามสี่หมื่นห้าหกหมื่นเนี่ยมันเต็มถังเลยนะอันจริง skill สองก็ดีนะเอาจริงมันดีตรงที่ว่าถ้าคุณตีธรรมดาไปอ่ะมันจะฮิวตามเปอร์เซ็นต์ของมันอ่ะอย่างนั้นผมอัพไปเลยก็ได้ยังไงได้ใช้อยู่แล้วครับ นี่ มันฟื้นฟูอีกเจ็ดสิบห้าเอ่อ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะมันก็นิดนึงแต่ว่ามันแรงนะจริง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือในกรณีที่ตัวละครฝั่งเราเนี่ยมันเหมือนเหลือเลือดแบบประมาณหายไปนิดนึงอ่ะพอชามี่ตีธรรมดาใช่ไหมมันก็เด้งมันก็เด้งหมดเลยครับเนาะ อืม ส่วน ที่สุดเก่งของผมเซเก้นะครับเนาะ โนหนึ่งของผมก็ไม่อัพเลยครับ <laughs> จะอัพก็ได้แต่ผมไม่ค่อยคุ้มที่จะอัพตัวละครระดับ อาร์ มาผมเลยใช้แค่แทงเดียวครับเนาะใครจะอัพก็อัพแล้วกันนะครับผมไม่ได้ซีเรียสในจุดนี้นะครับเนาะตัวแท้งตามจริงไม่ต้องอัพอะไรเยอะตัวคือแค่เน้นแค่ถือของค่า def จริงๆอะครับผม ตัว skill ครับเมื่อกี้ผมเพิ่งบอกไปก็ประมาณนี้เนาะยามีก็เป็นหนึ่งอ่านี่ให้ดีกว่า เป็นอ่าหนึ่งสองแล้วก็โลตัสนะครับเป็น skill หนึ่งก็คือเป็น skill พิเศษพวกนี้ว่ะอ่า อ่ายามีนะครับ skill พิเศษนะครับแล้วก็ skill สองส่วนโลตัสครับ skill พิเศษนะครับส่วนอ่า เตเก้ผมนะครับ <laughs> ก็ skill สองนะครับแล้วก็เป็นชามี่ครับเน้น skill สองเหมือนกันประมาณนี้เลยใครมีอาหารก็ใส่นะครับส่วนผมก็มีชิ้นหนึ่งเดี๋ยวผมตีดูรอบหนึ่งแล้วกันเนาะโอเค auto นะครับ คลิปนี้ก็จะนานหน่อยเพราะว่าตี late ประมาณเกือบสิบนาทีได้นะครับผมอันนี้ผมจะเจาะลึกเรื่องของระบบเลยครับในการฟาร์มทีมก็คือเราจะดูภาพรวมๆว่าในเจ็ดวันเนี่ยผมมาทำอะไรบ้างแต่ว่าไม่ได้เน้นว่าคอนเทนต์คอนเทนต์นู้นคอนเทนต์นี้นะคือเราเน้นหลักคือเรื่องของการฟาร์มอะคือ ไอ ดี ช่วงแรกสามวันแรกหรือว่าช่วงแรกๆคือทำเหมือนเน้นฟาร์มอุปกรณ์อย่างเดียวเลยครับผม อ่ะดูนี้ดูเลย skill เป็นไง เตเก้ผมครับนี่ติดครับโยยูครับ ชามีครับฮิวครับเท่าไหร่ห้าหมื่นสองครับแรงไหมล่ะ ติดรถ debuff นะครับ อืมตีธรรมดาไป ยามีครับแปดหมื่นสองครับแรงอยู่นะ อืม อืมสามหมื่น เตเก้ <laughs> ฮิว นี่ห้าหมื่นสองเต็มถังเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวคุณดูบางจังหวะบางตัวละครอย่างเซเก้เนี่ยอาจจะเหลือเหลือเลือครึ่งหนึ่งอะ ยามีครับฟาดไป บึ้มห้าหมื่นสาม เซเก้ยูครับ อืมเนี่ยตีธรรมดา หน้าตีธรรมดาเลือดเด้งเกือบสองหมื่นโคตรแรง อืม บางที เอ ไอ มันจะกระจอกหน่อยนะแบบบางทีไม่ควรเก็บ skill ไว้อะ <laughs> เอามาใช้เว็บอื่นดีกว่า ป่าแล้วหกหมื่นหนึ่งครับอืม ตีธรรมดาไป ต่อไปชามี่อะชามี่ฮิว ห้าหมื่นสองเนี่ยเกือบเต็มถังเลยทุกคน สองหมื่นห้าครับอืม อืมชามี่ตีธรรมดาแน่นอน ใช่ไหม อืมเด้งกับสองหมื่นโหแรงมากเลย ครับยามีผมเริ่มแรงแล้ว เยอะๆครับมันจะเขาเรียกว่านวดๆไปเรื่อยๆอ่ะคือมันไม่ได้แบบโป๊ป้าโป๊ป้าแตกอะมันจะนวดไปเรื่อยๆเลยนี่ห้าหมื่นครับเต็มถังดูเป็นไง คือถ้าไม่ได้อัพ skill มันไม่ได้ปิดอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเราอัพเผื่อไว้ในกรณีที่แบบว่าเรื่องมันเหลือติ้งหนึ่งอ่ะแล้วชามี่มันฮิวมาเต็มถังเลยทีเดียว อืมเอาลืมดูดูลืมดูภาพลังเมื่อกี้อีก อืม ตีธรรมดาไป จึ๊บพลาดไปสองหมื่นสาม ชามี่ฮิวบุ๋มห้าหมื่น ตีธรรมดาครับสามหมื่นโหแรงอยู่นะมาครับ wave สุดท้ายแล้ว อืม ห้าหมื่นสองหมื่นห้า เยอะยุอืม อืมตีอีก ชามี่ฮิวสองหมื่นหนึ่งโหแรงมากเลย โลตัสครับอืม ลดความเร็วนะ อืมแปดหมื่นสี่โอ้โหแรงว่ะ อืมอืมสับมาไม่เป็นไรชามี่ตีทำฮิวอีกเต็มถังเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะเต็มถังไปเรื่อยๆอ่ะเออคือมันมันฮิวดีกว่าแบบเขาเรียกอะไรมันฮิวเหลือๆดีกว่าไม่ฮิวแบบฮิวไม่เต็มถังอะนะตีตีธรรมดาก็ฮิวอีก นะลดอีกอ่ามาตีธรรมดา ฮิวยูอ่าตาย ฮิวน่ะฮิวอยู่แล้ว อืม อืมตีอีก อืมนิดนึง ให้ปิด โอเคยา ชามี่ปิดครับปิดจ็อบ เป็นไงเรียบร้อยแล้วทีมบ้านๆเลยจริงๆ คือเมนหลักของสามตัวละครหลักๆคือต้องมีแท้ง คือมันคือครบเครื่องเอาโหได้ ยู อาร์ ด้วย อุ้ย โคตรคุ้ม ได้ ยู อาร์ ผมลืมพูดเรื่อง skill ไปเลย <laughs> ขออภัย ก็คือหลักๆของของทีมเนี่ยคือการเริ่มต้นเนี่ย ใครลงทุนนะครับคือพยายามหาสามตัวละครอย่างที่ผมบอกไปหายามิโลตัสแล้วก็มาร์คมาเหอะมันจะได้แบบครบเครื่องทีเดียวจบไม่ต้องกังวล
おい小僧、
ส่วนตัวฮิวเนี่ยถ้าไม่มีจริงๆ
出番だ。
ไปใช้อ่าเจ้าเอ่อมิโมซาแดงได้ซึ่งมิโมซาแดงอ่ะเอามาใช้ต่อได้ในการทำทีมแดงมันใช้ต่อได้นะน้องมิโมซาเนี่ย อืม โอเคผมลืมพูดเรื่อง skill ไปครับ
おい小僧、
อ่าเป็น skill นะ
出番だ。
อันเนี้ยผมถ้าถามว่าใครไม่มีการ์ดของยามิก็ใช้การ์ดยามิแดงได้นะอืมส่วนโลตัสนะครับผมก็ไม่มีเหมือนเช่นเดิม <laughs> เอออาจจะหาตามจริงโลตัสเนี่ยเขาจะให้ใส่การ์ดอันนี้กันอ่ะมีโอกาส
おじさんの娘がさんにんいてね。
ยี่สิบครับลดความเร็วคล่องตัวครับอันนี้ก็ recommend จริงๆเออผมน่าจะใส่นี้ดีกว่า แล้วก็ตีบวกมันไปเลย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บพอไงได้ใช้อยู่แล้วครับเนาะ อืม ลดความเร็วคล่องตัวครับ สี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในการเกิดโอกาสเนาะ คุ้มครับ คุ้ม เอาจริง คุ้มที่จะทำ ต่อไปครับ น้องชามี่ครับ จริงๆก็ใส่ใส่การ์ดของน้องชามี่ก็ได้นะ แต่ว่าดูเหมือนว่าผมจะไม่มี หรือถ้าใครได้ของเจ้ามิโมซ่ามาก็ได้นะ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล้าง debuff หนึ่งชนิดครับ ออกจากพันธมิตร อ๋อ แต่อันนี้ อ๋อ แต่นี้เน้น heal ก็ได้ครับ ใช้ debuff เพิ่มพลังเวท สิบหกเปอร์เซ็นต์ เวลาหนึ่ง turn นี่ไง ฟื้นฟู ห้าเปอร์เซ็นต์ เออ ฟื้นฟูดีกว่าไหม อืม แล้วแต่ครับ เน้นเป็น เอช พี ก็ได้ครับ น้องจะได้แบบว่า heal เต็มถังนะครับ ส่วนเซเก้ครับ ถ้าใครมีการ์ดดีๆหน่อย อาจจะใส่การ์ดที่มันเป็น tank tank ของมันก็ได้ หรือว่าเป็นแท้งประเภทของเจ้าโซก็ได้นะครับ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า debuff ครับ ลดพลังโจมตีครับ ศัตรูเวลาหนึ่ง turn แต่ของการ์ดเซเก้ของมันก็ดีตรงที่ว่ามันเพิ่มพลังนะครับ เพิ่มพลังชีวิตแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันด้วย เออ มันดีในจุดนี้แหละ เดี๋ยวเราอัพไปก็ได้ อืม เพิ่มพลังป้องกันอีก สี่เปอร์เซ็นต์ โห คุ้มอยู่แล้วเนี่ย โอเค ประมาณนี้เลยครับ ทีมผมประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนจะพูดนิดนึง อ๋อ เอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ยู อาร์ ดิ มันเป็น แอล อาร์ ใช่ไหม เมื่อกี้ที่ได้ แล้วเราจะดีใจเพื่ออะไรวะ <laughs> เออ อุ้ย อ๋อ ได้ เอช พี อุ้ย ลองปั้นดิ ถ้าบวกสี่มัน อันนี้ไม่ได้ เอช พี ผมว่าก็คุ้มว่ะ ลองดู ถ้าได้ defense มาก็ดีใจเลย เอามาแทนอันนี้ก็ได้ครับ บึ้ม โอ้โห คีเลต อืม ไปไหนแล้ววะ แล้วเมื่อกี้ดีใจทำไมวะ <laughs> เออ โอเค เอาค่าเลือดมาด้วยแล้วกัน อืม ประมาณนี้นะครับ อืม นี่ก็คือรูปแบบ ไอ ดี เจ็ดวันของผมครับ ที่ก็ผ่านมาหลายๆอย่างนะครับเนาะ ทั้งเนื้อเรื่องเนี่ยก็จบได้แล้วนะครับ จริงๆ คือเราเน้นแค่จากการยืมของเพื่อนเลยจริงๆนะครับเนาะ แล้วก็ quest จากเจ้าแม็กนะครับ แม็กนะครับเนาะ ก็ตอนนี้ผมถึงด่านภารกิจสิบสี่ครับ อันนี้คือมันติดตรงที่ว่าผมต้องทำทีมแดง คือผมติดปัญหาเรื่องประมาณว่าผมไม่มั่นใจว่าผมจะประกอบรูปแบบทีมยังไงดีนะ คือมันติดปัญหาตรงที่ว่าเอ่อผมขาดระหว่าง tank ผมขาด damage damage จริงๆ คือผมมี tank ผมมี heal มี tank แล้วครับ ส่วน debuff เนี่ยผมอาจจะใช้เจ้าเป็นเฟอ่าเฟรันนะครับ แล้วก็บวกคู่กับอาชาลอตนะครับ อืม ไม่ก็อาจจะถอดเฟรันออกแล้วใช้ชาลอตแทนก็ได้ แต่มันขาดแค่ damage ผมไม่มั่นใจว่า หรือว่าผมจะถอดแอสตาออก หรือก็ไปใช้ฟรีรัน แล้วก็เป็นชาลอตแล้วก็พวกกับบวกกับแอสตาที่เป็นแอสตานักเรียนแทนนะครับเนาะ อ่า ในจุดนี้ คือถ้าใครแนะนำผมในจุดนี้ได้ผมก็บอกผมได้ คือผมกำลังเลอยู่ว่าผมจะปั้นแอสตาคือผมปั้นแอสตาไปแล้วไง เออ คือเราขาดแค่ damage อย่างเดียว เอ้ยผมขาดแค่ผมไม่มั่นใจว่าจะใช้แทงดีไหมครับเพราะจะทำอุปกรณ์เป็นเซตของทีมสีแดงด้วยเนาะยังไงก็ต้องทำอยู่แล้วอะคือใครจบบทอ่าใคร auto สิบห้าผ่านแล้วก็ไปทำของสีแดงสีเขียวต่อได้เลยนะเอาจริงอืม เพราะว่ายังไงพวกเนี้ยมันได้มันได้ใช้ฟาร์มต่อของท่าน้ำแข็ง หรือเขตเมืองด้วยนะครับผม อ่ะประมาณนี้เนาะ ส่วนถามว่า ไอ ดี นี้ผมได้เติมไหมผมก็เติมนะผมเติมไปแค่สามสิบเก้าบาทถ้าเป็น late game นะครับเนาะ เอาเน็ต อ่ะประมาณนี้ครับเนาะคือเติมแค่สนับสนุนเกมนะครับนะประมาณนี้เลย อืม ครับก็ประมาณเพียงเท่านี้ครับสำหรับในการอัปเดตของ ไอ ดี หลักของผมกับเกม Black Clover ของเรานะครับเนาะของผมเองนะครับเนาะถ้าถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับเนาะก็ผมให้ข้อมูลผิดอะไรหรือว่าผมพูดอะไรไม่ดีไปขออภัยนะครับพอดีก็เกมนี้ก็ stream อย่างเดียวครับไม่ได้ทำคลิปไหนๆก็มาทำคลิปแล้วกันก็ยังไงก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามเกม Black Clover นะครับยังไงก็ผมอีกอย่างนึงครับเกม One Punch Man ผมก็ยังเล่นอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงขาลงของเกมมันจริงๆเพราะว่าเกมมันไม่ค่อยมีอะไรมากๆเลยจริงๆมันแบบผมรอแค่ตัวละครที่ผมอยากจะเล่นมาแล้วผมก็เปิดกาชาสมแค่นั้นเลยครับเนาะส่วนไปเปิดอนาคตนะครับถ้าโนเอลมาผมก็คงจะเลือกโนเอลผมอาจจะไม่ได้เปิดคลิปผมอาจจะไปเปิดตัวละครอื่นแทนนะครับเนาะยังไงก็ฝากติดตามผลงานผมของ Black Clover เกมนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมครับคอมเมนต์อย่างสุภาพวันนี้ผมก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ